ครับ ก็ถ่ายคลิป ต่อเนื่องกันอีกแล้วฮะ ก็ตามสัญญานะ จะมาสอนโหลด FIFA 16ตัวนี้นะที่เป็นรูปเมสซี่ นี่ฮะ ตัวนี้นะ ก่อนอื่นนะ ก่อนอื่นเราก็ มาโหลด 4399 กันก่อนนะ พิมพ์คำว่า 4399 เว็บแรกครับ คุณพี่ฮะหุบปากไปนะฮะ 4399 แล้วก็กดตรงสีส้มฮะกด อ้าว กดผิดครับ โทรศัพท์ ไปเร็วฮะ กดดาวน์โหลดนะ โหลดเสร็จก็ รอโหลดเลยฮะ เพิ่งอัปโหลดคลิปที่แล้วไปเมื่อกี้นะ เน็ตช้ามาก ถ้า Happy Chick มีก็โหลดใน Happy Chick ก็ได้นะ แต่ไม่ทราบว่าจะได้หรือเปล่า แต่ผมโหลดใน 439 ได้แน่นอนละ ใน Play Store ไม่มีครับผม เนี่ย พิมพ์ไม่ตายก็ไม่มีครับ เนี่ย มีไหมฮะท่านผู้ชม แต่อะไรไม่รู้ ดูไม่ขึ้นนะเนี่ย จะพวกกากอะไรพวกเนี้ยอย่าไปโหลดนะไวรัสแดก อย่าโหลดเชียวนะ นะครับ พี่กิจฟอร์ฟีฟ่า16กาครับไวรัสแดก FIFA Mobile ก็เล่นได้นะ รีเมคก็ภาพกราฟิก ดีอยู่นะ ก็โปรโมทเกมเข้าไปด้วยนะ เนี่ย อุ้ย กดผิด นี่ มีไหมไม่มีอ่ะ ง่วงไหม ก็ฝากติดตามเพื่อนผมด้วยนะ ฟุกคุงงิงิ ชื่อเฮียอะไรมันไม่รู้อะ วิจารณ์กันหนักนะฮะ เสร็จแล้ว กด ติดตั้ง 3 นาทีแล้ว เร็วมาก กดเปิด ใช้อีก ใช้อีก กดสีส้ม พิมพ์เลย ฟีฟ่า16ใช้พื้นที่1 กิกครับ โหลดเสร็จเราอัปเดตเล่นได้เลยครับ จบ กราฟิกภาพสวยครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ มา เล่นให้ดูนะ มาสอนโหลดกันเฉยๆนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ